สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับรายการ DB eFootball กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราพาทุกท่านมารับชมคู่รอบชิงชนะเลิศนะครับในซีซั่นหาแชมป์หน้าใหม่ไม่มีแชมป์เก่าลงเข้าแข่งขันนะครับจะเป็นการเจอกันระหว่างคุณโชนะครับจากคลับ NGU จะเจอกับคุณกายกายสิทธิ์นะครับผมไม่มีสังกัดแต่ว่าไม่ไร้ฝีมืออย่างแน่นอนเดี๋ยวเราไปรอดูกันว่าใครจะคว้าแชมป์แรกไปครองได้สำเร็จแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูแล้วนักเตะฝั่งคุณกายกันก่อนนะครับมาในแผน 4-2-2-2 long ball counter นะครับผู้รักษาประตูโอลิเวอร์คานคู่เซนเตอร์คานาวาโรและเนสตาแบ็คขวานะครับตูรามแบ็คซ้ายฟิลิปลามกลางรับ2ตัวนะครับจะเป็นจูดเบลลิงแฮมยืนคู่กับวีเอรากลางลูก2ตัวเฮอร์เนสด้านขวาด้านซ้ายจะเป็นโรเนนโยส่วนคู่หน้านะครับเดนิสลอยืนคู่กับหลุยส์ซัวเรสนะครับผมแล้วนักเตะฝั่งคุณโชนะครับมาในแผน 4-1-2-3 long ball counter เช่นกันนะครับผู้รักษาประตูดีด้าคู่เซนเตอร์ตูรามและคานาวาโรแบ็กซ้ายโรเบโตคาร์ลอสแบ็กขวาฟิลิปลาม กลางรับนะครับจีเปโตกลางลูก2ตัวจูดเบลลิงแฮมยืนคู่กับลุดกุลลิตส่วนหน้า3ตัวนะครับเมสซี่จะยืนเป็นหน้าต่ำแล้วก็ซัวเรสและเอโต้จะยืนเป็น CF นะครับผม สวัสดีครับ DB ขอนำท่านผู้ชมมารับชมคู่รอบชิงชนะเลิศในซีซั่นหาแชมป์หน้าใหม่ไม่มีแชมป์เก่าลงเข้าแข่งขันนะครับจะเป็นการเจอกันระหว่างคุณโชนะครับจากคลับ NGU จะเจอกับคุณกายกายสิทธิ์ครับผม ตอนนี้ ยังไง ปรับเปลี่ยนเสียงแล้วครับ โอเคครับเกมเริ่มจะเป็นคุณกายสิทธิ์จะบุกจากซ้ายไปขวานะครับมาในชุดสีเทา แล้วคุณโชนะครับจะบุกจากขวาไปซ้ายมาในชุดสีเขียวๆนะยูนิฟอร์มของบาซ่า โอเคครับลูกนี้เพลแรกลูกนี้ได้ยิงไปก่อนครับโอ้โหหลุยส์ซัวเรสแล้วครับได้ทักทายไปก่อน แม่เกือบจะเสียบสามเหลี่ยมอยู่แล้วล่ะครับแต่ยังเป็นผู้รักษาประตูที่ยัง super save ออกมาได้ เป็นดีด้าแล้วครับฝั่งคุณโช
Tiene la primera
ครับได้เป็นลูกเตะมุมลูกนี้จะเล่นยังไงครับครอสมาก็มงสกัดมาก่อนครับจังหวะ2เก็บได้แล้วครับเอาแล้วจะได้สวนครับมา3-2ลูกนี้เมสซี่จี้มาแล้วเอโต้วิ่งทำทางไปจะเล่นยังไงครับซ้ายมีเติมขวามีแต่งจะจ่ายไปแม่ติดไปเล่นแฮมนิดนึง ลูกนี้จ่ายมาไม่ดีเท่าไหร่ครับยังได้เพย์หนึ่งของคุณโช มาที่เจเปโต ซิวาแล้วถึงเมสซี่ลูกนี้เอโต้เล่นยังไงครับลูกนี้ม้วน double touch แล้วก็ได้ใส่ซ้ายลูกนี้ชนเสายังอยู่แต่จังหวะ2ฟิลิปลามแล้วก็งัดมายังติดบล็อกยังอยู่โอ้โห ยังขึ้นนำไม่ได้เลยครับแม่น่าเสียดายนะครับเมื่อกี้ไปชนเสา แต่ยังได้เป็นลูก corner kick ครับหรือว่าเตะมุม โรเบโตคาร์ลอสลูกนี้เลือกจะเล่นมาสั้นๆครับไหลมาที่ลุดกุลิตลูกนี้ fake shot ไปก็ไปเสียเหลี่ยมให้กับวีล่าแล้วครับเลี้ยงไปเข้าทางจะสวนก็สวนไม่ได้แล้วครับฝั่งคุณกาย โรเบโตนี่ เชิด stunning แต่ว่าไปติดบล็อกซะก่อนครับ
Se interpuso bien en la trayectoria.
ตูรามเปลี่ยนมาที่โรนโยแล้วครับ ถึงเฮอร์เนสเก็บบอลได้ยังเล่นอยู่ตรงกลางแล้วครับ
No hay demasiado para analizar.
มาที่ฟิลิปลามออกซ้ายมาแล้ว
Los dos están estudiando, buscando
เอาแล้วได้จี้แล้วครับได้จี้ส่งมาที่ลูกนี้โรนัลโญ่จ่ายไปก็ไปติดเจเปโตซิวาแล้วครับ จ่ายกันเสียบ่อยนะคู่นี้ รู้สึกว่ายังตั้งเกมกันเขาไม่ได้เท่าไหร่แล้วครับแต่ว่าได้ทักทายไปแล้วคนละ1จังหวะ เบลลิง แฮม
Ahí lo tienen al héroe,
ออกซ้ายไปแล้วฟิลิปลามลูกนี้
al goleador, al genio eterno,
ได้เอ็ด crossing ลูกนี้ขึ้นโมงแม่แต่ยังได้เป็นลูกเตะมุม
al mismísimo señor fútbol,
โมงสกัดออกมาก่อนแล้วครับฝั่งคุณโช
Lionel Messi.
Un futbolista que ha hecho y sigue haciendo historia.
โอ้ย ได้ crossing เน้นๆครับ
Es muy difícil dimensionar sus logros y las cifras que alcanzó
ถ้าไม่โมงสกัดเนี่ยมีเสียบตาข่ายเหมือน กันเลย
prácticamente en todas las temporadas. Messi puso la vara
บอกเลย แล้วฟิลิปลาม
demasiado alta y a veces da la sensación
cross เข้ามาเบลลิงแฮมมงออกมาก่อน
de que solo él la puede superar.
ไปเข้า ทางเอโต้แล้วครับจะได้สวน ลูกนี้เมสซี่หลุดมาแล้ว
Coincido, Diego. Como siempre es un privilegio poder
ครับลูกนี้ใช้ ความเร็วมีความเร็วแต่มีเพื่อนจี้มาถึงลุย
ser contemporáneos de un futbolista tan extraordinario.
โซเลส มีเอโต้เติมซ้ายมีเติมขวามีแต่ง จะเล่นยังไงจี้
Y hoy nuevamente tenemos el placer de disfrutarlo sobre el terreno de juego.
ดึงจังหวะลูกนี้แม่ ดึงไปเข้าทางตูลามแต่จ่ายไม่ดีครับฝั่งคุณกายถึงเบลลิงแฮมจะ เล่นยังไง double touch ถึงเอโต้หรือไม่ก็แม่บอลพัวพันนิดหน่อยเสียจังหวะไปเอาแล้ว
Quiso irse solo, pero lo cortaron bien. Un buen intento.
แต่ยังเก็บได้โอ้โห
Se metió por donde más gente había
คุณกาย
y la jugada se terminó ensuciando.
แก้ไขไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วครับแต่จังหวะ นี้
No había mucho para hacer.
ได้บอลมาคืนแล้วครับ ตรง นี้ถึงเดนิสเรา
Abre la defensa con un pase entre líneas.
รอตรงนี้รอก่อนรอเพื่อน
Pase al hueco.
ก่อน
Llega justo para interceptar.
อย่าเพิ่งส่ง
La tira lejos de su campo.
<laughs> ลุย กุลิต มาที่ลุยโซเลส
La juega profunda.
งัดไปที่เมสซี่แล้วครับได้ เหลี่ยมซ้ายแต่มันเข้าขวาแล้วก็ได้ดีใส่ก้อยไปแม่แต่ก็ยังเคลียร์มาก่อน
Cuidado que puede terminar. Le pega desde ahí.
ไปฉลับบล็อกนิดนึงเลยครับจังหวะเมื่อกี้
Todavía ninguno pudo romper el cero.
ตัดเกมได้แล้วครับฝั่งคุณโชมาที่ฟิลิปลามจะจ่ายไป
Y arranca la contra.
รู้สึกว่ายังจ่ายกันติดกันบ่อยครั้งเลยครับคู่นี้ จ่ายไปที่โรนัลโญ
Aparece en escena Ronaldinho Gaúcho.
จะเล่นยังไงลูกนี้พลิกไปก็ไปติดเจปิโตซิวา
Lo corta en seco y se queda con el balón. Bien plantado.
แหมแลกกันเลยแหละครับ คู่นี้จังหวะต่อจังหวะอยู่ที่ว่าใครจะ
A ver esta. Si meten una buena contra puede terminar en gol.
พลาดก่อนกันใครจะนิ่งกว่ากันแหละครับเมสซี่ลูกนี้จะเล่นยังไง
Messi.
double touch แล้วก็ได้จิ้มหัวเกื
Saca el remate.
อก
Gol, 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 gol.
เกือก มาแล้ว ครับ 1-0เป็นกุนโชแล้วครับออกนำไปก่อนจากลิโอเนลเมสซี่ร่าง big time ครับ นี่ เฮ้ยไม่ใช่เนย์มาร์หรอวะ ฟิลิปลามไม่เข้าพวกนะเมื่อกี้ <laughs> ดูภาพ ช้านะครับเมสซี่
Messi la hizo muy bien.
double touch โอ้ โหถือว่านิ่ง
Supo meterse entre los defensores para recibir la pelota habilitado
มากครับ เหยียดขาจิ้มเข้าไปเลยครับลูก นี้
y encarar al arco.
ดูนะครับมุมนี้หลังประตู จับบอลจังหวะแรกแหละครับได้พลิกบอลแล้วก็ double touch นะแต่ว่าเหมือนจะยาวแต่ยังเหยียดขาแหละครับจิ้มเข้าไปได้ เอาละครับ เกมเปิดครับเมื่อมีสกอร์เกิดขึ้น
Se pone de nuevo en juego el balón.
คุณกา
Están 1-0.
ยสิทธิ์นะ ครับ
¿Quién otro podía hacer el gol?
สำหรับ คุณกายเนี่ยเคยเข้าชิงมา แล้วนะครับ
Es el hombre que marca la diferencia.
ถ้าจำไม่ผิดประมาณ 1-2 ครั้งนะมีซีซั่น
Gullit.
หนึ่งที่ชิงกับคุณจอมกระทานะครับแต่ว่าแพ้ไปในรอบนั้นแล้วก็รอบนี้ก็เข้ามา
Linda pelota, que bien lo vio. Durán.
ชิงอีกแล้วแหละครับ
Solo un grito de gol hemos tenido en el partido.
เดี๋ยวมาดูกันว่าจะคว้าแชมป์ได้หรือไม่นะครับในซีซั่นนี้เป็นแชมป์หน้าใหม่ไม่มีแชมป์เก่าลงเข้าแข่งขันนะครับผม
1-0 el marcador. Lo.
ผู้เล่นจะต้องไม่เคยคว้าแชมป์นะในรายการนี้ เราจัดให้มันหลากหลายรูปแบบนะเปิดโอกาสให้สำหรับคนที่ไม่เคยคว้าแชมป์ได้สัมผัสมันแหละครับได้โชว์ฝีมือ
Vieira. La revienta. Largo pelotazo a dividir.
แล้วฟิลิปลามตัดได้ฝั่ งคุณโช
Se lanzan con todo en la contra. La filtra la carrera.
เอโต้มีเพื่อนวิ่งแล้วเมสซี่ลูกนี้จะเล่นยังไงซ้ายมีเติมขวามีแตงได้ลุยโซเลส
Suárez.
double touch ลูกนี้จะหลอดม่วง double touch อีกครั้งหนึ่ง
Muy buen control.
แล้วก็ได้ใส่ซ้ายที่เซ
Ahí está el gol de Suárez.
ฟที่เซฟยังอยู่ จังหวะ สองยังตามไปเก็บ
Firme la defensa otra vez.
ลูกนี้ cross เข้าไปก็ยังติดบล็อกโอ้โห
Forzaron saque desde arriba.
double touch 2จังหวะติดต่อครับเมื่อกี้ลุยโซเลสแต่ยังเป็น super save โอ้ยสวยมากครับการเข้าทำ มาต่อครับเพนี้ได้สตันนิ่งก็ติดเซฟอีกยังไม่จบเพ2เอาแล้วครับเก็บบอลได้ลูกนี้ก็โดนจิ้มไปเอาแล้วจะได้สวนฝั่งคุณกายสิทธิ์
Metió el disparo. Lam, siempre importante, colaborando en ataque.
คุณกายลูกนี้กายแล้วก็ กาย มาที่หลุยส์โซเลสพลิกบอลจ่ายไปก็ติดตูรามดัก ได้อีกแล้วเหรอครับคุณโช
Lee bien y corta el pase.
Sí, excelente anticipo.
ถือว่าดักได้บ่อยครั้งเลย
Me parece que quiere enganchar por adentro.
นี่ลูกนี้จะได้คอร์สไป ก็ยังไปติดแต่ยังเร่งมาเข้า
Llega justo para interceptar.
ทางแล้วก็คอร์สเข้าไปเมสซี่ได้ขึ้นโมงโอ้โห2
Incursión en
เม็ดแล้วครับ
¡Grítalo, grítalo!
2-0 เลย
¡Que explote la garganta!
โอ้โดนเมสซี่โมง เฉย
¡Que explote el corazón!
โดนใครโมงไม่โมงนะครับโดนเมสซี่
¡Golazo! Ahora están jugando un fútbol enorme.
ดูภาพช้านะครับลูก
Se encontraron rápido con su mejor momento, con su mejor ritmo.
นี้ คอร์สจังหวะแรก เนี่ย ไปติดบล็อกนะครับแต่บอลยังเด้งเข้าทางเฉย เลยถือว่ามี
Se sienten cómodos con ese plan de juego.
ดวงนะลูกนี้แล้วก็ คอร์สเข้าไปแบบเน้นๆนะเมสซี่ได้ขึ้นโมง
Buscan la equivocación del rival, esperando ese mínimo traspié para lanzarse al ataque en velocidad.
โอ้โห เอาละครับ 2-0 ไปแล้วตอนนี้
Evidentemente le funciona.
คุณกายจะอยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้ครับต้องหา ประตู
Esto está 2 a 0 y por ahora no hay reacción del rival.
ที่1ให้ได้ก่อนแล้วครับ เพื่อเรียก โมเมนตัมเกมกลับมาแล้วลูกนี้ ได้จี้ไป
Están pasando un gran momento.
ตอนต้นเกมเนี่ยเป็นคุณ
Con una ventaja de 2 goles, no tienen por qué volverse locos para buscar otro.
กายนะครับที่ว่ามีโอกาสแต่ว่า ยังทำไม่ได้แล้ว ก็พอพักหลัง จนถึงตอนนี้ก็เป็นคุณโชแหละครับที่
Terminó el peligro desviando el centro.
ครองเกมได้ดีกว่าดึง โมเมนตัมเกมกลับมาได้แล้วครับทำให้ออกนำไป2-0ในตอนนี้
Saque desde la esquina.
เอาละครับ
Me parece que después de esta nos vamos al descanso.
ใกล้จะหมดเวลาทด 2 นาที ได้ลูกแต่มุมฝั่งคุณกาย ตรงนี้เล่นยังไงคลอสเข้ามาแล้วก็ขึ้นโมงมาเหมือนกันตีไข่แตกแล้วครับโดยเดนิสลอ โอ้โห เตะมุมหรือจะโทษวันนี้ เปิดได้แม่นยำทีเดียวครับ เอาเก็บบอลเก็บบอลครับไปวางกลางสนาม
Si hay un momento soñado para marcar un gol es este,
ดูภาพ ช้านะครับลูกนี้ คอสไปแล้ว ก็โอ้โห
en el momento final del partido, en el tiempo adicionado.
ขึ้นโมงเทคคนเดียวไม่มีใครประกบเลยนะ ไม่มีใครจะขึ้นด้วย
Cabezazo preciso tras un centro magnífico.
เป็นคา นาวา โร่แล้วครับที่หลุดตัวประกบมา เฉยแล้วก็ได้ขึ้นแบบสะบัดหน้าเน็ตนะครับลูกนี้
Qué bien llega esa pelota y qué bien pone la cabeza para desviar la trayectoria.
จะเป็นไอ้ตะกร้อเนี่ยเขาเรียกว่าฟาดหน้าเน็ตนะครับ เอาละครับ ไล่มาแล้วเป็น 1-2 เกมไปกัน
Se reanuda el juego, la diferencia solo es de un gol.
Lo intentaron con todo lo que tenían,
ต่อครับลูก นี้ ไหลไปบอลพัวพันนิดนึง
pero igual se van con las manos vacías.
อีกเพหนึ่งก่อนจะจบครึ่งแรกแล้ว ครับรถกุลิตมาถึงเมสซี่จะได้
Hoy jugaron bien, pero la suerte
double touch ได้ double touch แล้วก็ใส่ซ้าย
no los acompañó.
แฮตทริกครับของเมสซี่ แฮตทริกฮีโร่ไปแล้วแล้วครับ ในครึ่งแรกเท่านั้น
Y sí, ¿quién sino él?
โอ้โหยิงเป็นเข้าครับเมสซี่
Triplete, hat-trick y pelota a casa para este fenómeno del fútbol.
วันของเขา จริงๆ ดูนะครับตรงนี้จับบอลจังหวะหนึ่งแล้ว double touch ยิงเสาแรกแล้ว ครับ
Enorme gol con un pase de tango incluido.
โอ้โห มันเป็น เหลี่ยมเท้าขวานะเมื่อ
Gambetta enfrentó al arquero y hay un golazo.
กี้แต่ว่า double touch ด้วยเท้า ซ้ายเข้าไป
Engañó a todos con una serie de amagues y definió con mucha serenidad.
เมสซี่อยู่ตรงไหนก็คมก็บอก เลย
Excelente jugada individual.
double touch แล้วก็
Con este gol se lleva el balón a su casa.
จังๆครับ ตรงนี้บินยังไงก็บินไม่ถึง
Lo pondrá en el Museo de los Recuerdos.
เอาแล้วครับนี่ห่างออกไปอีกครั้งครับที่
Triplete histórico.
No les quepa la menor.
3-1 ก่อนจะหมดเวลาในครึ่งแรกแล้ว ก็หมดเวลาไปเลย
El reloj marca que se ha terminado esta primera parte.
ครับในช่วงครึ่งแรกเป็น คุณโชครับที่ออกนำอยู่ 3-1
Nos vamos al descanso.
ถือว่า เกมก็
No sé si esta diferencia de 2 goles es decisiva o no, teniendo en cuenta que todavía falta la mitad del partido.
ห่างเลยทีเดียวนะสถิติ ยิง 8ได้มา3แล้วก็ ฝั่งคุณกายนะครับยิง 2 ได้มา 1 ครึ่งหลังจะเป็นการแก้ของคุณกายสิทธิ์แล้วครับ
Lo que sí es seguro es que el rival va a tener que mejorar muchas cosas si quiere Llegar como mínimo a un empate.
เมสซี่นะครับแฮตทริกไปแล้ว ในครึ่งแรก
Van ganando por 2 goles. El marcador nos indica 3-1, pero no tienen que confiarse.
โอ้ยถือว่าสุดๆโห ม่งลูกหนึ่งนะแล้วก็ใส่ซ้าย2ลูก เกมไปกันต่อครึ่งหลังสลับฝั่งกันเรียบร้อย
Suena el silbato del árbitro y ya comienza la segunda parte.
จะ จ่ายลูกนี้จะแทงช่องแต่ว่ายังโดนอ่านไว้ก่อนเอาแล้วครับจ่ายเสียอีกแล้วฝั่งคุณกายสิทธิ์
Envío profundo a la carrera.
แล้วถึงเอโต้มาที่เบลลิงแฮมเอโต้ลูกนี้ได้
Eto.
double touch อีกแล้ว
¡Va el disparo!
double touch อีกแล้วยิงก็ติดเซฟเซฟยังอยู
Reacción extraordinaria del uno.
่ ยังนับ 4ไม่ได้ยังแค่
Brillante.
3นะครับ
El arquero volvió a exhibir sus grandes habilidades para atajar.
ดูนะครับ ภาพช้าลูกนี้ stunning อีกแล้วเหรอครับยิงหน้ากรอบ ถือว่ายิงหน้ากรอบบ่อยครั้งนะครับฝั่งคุณโช
Es su segundo tiro de esquina del partido.
ได้ ส่องแบบแถว2เนี่ยบ่อยมากๆต้องระวังให้ดีเลยครับลูก double touch แบบนี้แล้วก็ได้แบบหลอดม่วงเข้าไปถือว่าอันตรายมากๆครับแล้วลูกนี้ cross เข้าไปเดี๋ยวขึ้นมงแล้วก็เคลียร์มา ก่อน
Revienta el peligro y la saca violentamente.
จังหวะ2จะเป็นของใคร เอาแล้วไปเข้าทางเนย์มาร์มีเพื่อนวิ่งลูกนี้ซ้ายมีเติมขวามีแต่งแต่ก็เป็น
Uy, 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 quedaron mal parados, atención.
De un arco al otro, no nos dan tregua.
ตูลามครับ ยังลงมาช่วย เกมรับ จังหวะ2มาอยู่ที่เมสซี่อีกแล้วก็ฝั่งคุณโชอ่านบอลได้อีกแล้วลูกนี้จะถึงโซเลสหรือไม่ก็ยังไม่ถึงเอาไปสไลด์ทำไมล่ะนั่น <laughs> เก็บบอลได้แล้วเจเปโต้จ่ายไปก็ติดแพทริกเวร่าแล้วครับ แล้วจะขึ้น2ได้หรือไม่ครับประตูที่2ถ้ามาถือว่าเรียกโมเมนตัมเกมได้ดีทีเดียวลูกนี้ไหลมาที่เนย์มาร์ซ้ายมีเติมขวามีแต่งเจมาจี้มาแล้วลูกนี้ได้แป
Lo. Vio el desmarque, atención. Empuja el impacto.
ติดเซฟติดเซฟ
Tremendo el uno, se luce con esta tajada.
ยังอยู่ โอ้ย super save
Neymar hizo todo bien,
ซุปแล้วก็ super save
nada que reprocharle, todo mérito del arquero.
ดูแล้วครับลูกนี้จี้มาแล้วครับแม่ยิงเข้าไปแต่ว่าติดวางขาแล้วครับ เหมือนจะยิงช้าไปหน่อยนะเมื่อกี้ของเนย์มาร์
El Milan ha ganado su cuarto córner del partido.
super save เลย ครับ ครับได้เตะมุมลูกนี้ cross เข้ามาอีก แล้วชกมาก่อน
Y la saca con los puños.
จังหวะ2เป็นของใครเก็บได้แล้วครับเก็บได้บ่อยครั้งมากๆลูกนี้จ่ายไปก็จะทิ้งให้เม
Se dieron vuelta las cosas y ahora...
สซี่วิ่งแต่ว่าก็โดนดักไว้ก่อนจะได้เพย์หนึ่งของคุณกายสิทธิ์จ่ายไปก็ติดลุดกุลลิตแล้ว
Quedaron muy expuestos atrás.
Lam.
นี่คือคู่ชิงแชมป์ DB แชมป์หน้าใหม่นะครับไม่มีแชมป์เก่าลงเข้าแข่งขัน
Gran pase, le puede pegar.
แล้วลูกนี้มาดูเพย์นี้ลูกนี้ก็โดนจิ้มไปก่อนแม่พยายามจะแต่งเข้าขวานะเข้าข้างถนัดของ
Bellingham. Ojo que la defensa está mal parada.
ลุยโซเลสแต่ก็โดนอ่านไว้ก่อน แพทริกนะครับ
Lam
เคลียร์มาได้เอาก็จ่ายเสียอีกแล้ว
intercepta y se queda con la pelota.
ครับ ฝั่งคุณโชอ่านบอลได้อีกแล้ว
Sí, excelente anticipo.
มาที่ลุยซัวเรสจะเล่นยังไงพลิกโรเบโตคาร์ลอส
Roberto Carlos.
ลุยซัวเรสลูก
Abre muy bien la defensa con este pase.
นี้พลิกบอลอยู่ครึ่งเบียดบัง
Roberto Carlos tiene mucho espacio, puede ser peligroso.
แย่งชิงเข้ามาในลูก นี้จี้เข้ามาในแล้วก็ตักเข้ามาลูกนี้มงออกไปก่อน
Corta justo y despeja.
เบลลิงแฮมเก็บบอลได้ครับจะได้สวนเดนิสรอตวัดไป
Busca habilitar, a ver si lo aprovechan.
ซ้ายมีเติมขวามีแต่ง3ประตูต่อ2เอา
¿Qué contra tienen, por favor?
แล้วลูกนี้
Es un pase que rompe la defensa.
เอ้ยไม่ 3ประตูต่อ2 3-3ครับเอาแล้วลูกนี้จี้มาก็ไปติดตุลาแม่แข็งโป๊กครับล่างนี้แข็งโป๊กแข็งแล้วก็แข็งโป๊ก
Durán vuelve a ganarla. El pelotazo hacia adelante.
Están muy cerca del objetivo,
ลูกนี้จะแทงช่องไปก็ไป ติดคานาวาลาเฉยคานา
pero el partido todavía no terminó.
วาโล
Es momento de serenarse
ดี บี
y jugar con inteligencia.
พากผิดไปเรื่อย แล้วมาอีกเพลนะครับฝั่งคุณโช
Gran pase a través de la defensa.
ลูกนี้เบียดบังแย่งชิงไปอยู่ดึงจังหวะ
Asegura hacia atrás y vuelve a empezar.
คืนมาที่ ลูกนี้ก็เป็นเม สซี่ตวัดไป
Messi, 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 Messi.
ก็ยังติดบล็อกจะได้สวนจะขึ้น2ได้หรือไม่ลูกนี้ดีไซก่อยมาไซก่อยแต่ก็ไม่ดีเท่าไหร่ครับจ่ายไม่แม่นเหมือนจะเร่งจะรีบเกินไปแล้วครับ
Ronaldinho Gaúcho. El pase no prospera. Están imprecisos hoy.
แล้วมาทาง ร่องน้ำสีเขียวเบียดบังแย่งชิง
Excelente control de la pelota.
ฉีกออกมาในแล้วก็ได้
Notable lo que acaba de hacer.
เอ็ด crossing แต่ว่าไม่ได้ขึ้นมงเขียวมาก่อน
Mete un centro. Rechaza el balón Para salir del ahogo.
มาถึงลุยโซเลสเดนิสลอ
Lo
จ่ายไปที่เน แล้วก็เนมาเนเอาปล่อยบอลไหลโอ้โห
Neymar y la pelota.
มันเป็นจังหวะชวนหัวร้อนนะครับจังหวะแบบนี้
Hay saque lateral.
ผมก็เป็นนะ ชวนหัวร้อนจัดจ่ายแบบมาตรงๆแต่ว่าปล่อยบอลไปเฉย เอาละครับตอนนี้ก็ได้เวลาอันเป็นสมควรแล้วนะครับอยู่ในช่วงปรับเปลี่ยนนักเตะช่วงปรับเปลี่ยนเทคนิคในช่วงท้ายเกมแบบนี้ถือว่าสำคัญมากๆนะครับผม แล้วก็ใครสนใจสมัครลงแข่งขันรายการ DB นะครับก็มาสมัครกันได้นะครับช่องทางการติดต่อก็ ที่ขึ้นไว้หน้าจอตอนนี้เลยนะครับมุมข้างบนนะที่มันเขียนว่า DB eFootball จัดแข่งทัวร์นาเมนต์มาสมัครกันได้นะครับหรือว่ากดลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ก็ได้นะครับผมแปะไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เราจะมีแบบหลากหลายเนาะทั้งแบบเปิดแชมป์เปิดโปรลีกปิดแชมป์ หาแชมป์หน้าใหม่มีเยอะแยะไปหมดนะครับทั้ง full สโมสร full ทีมชาติฟรีสไตล์จำกัดนู่นจำกัดนี่มีเยอะแยะไปหมดนะครับยังไงใครสนใจก็มาสมัครกันได้ครับ
Scholes.
โอเคตอนนี้ก็ปรับเปลี่ยนกันเสร็จเรียบร้อยครับเกมมาดูกันต่อครับดีด้า ตอนนี้ก็เป็นคุณโชแล้วครับเอาลูกนี้จ่ายเสียมา แล้วครับเอ็มเป้ได้โอกาสจังหวะนี้แม่จ่ายลึกไปหน่อยครับไปเข้าซองดีด้า
Intenta un pase al vacío.
แม่คุณโชพลาดแล้วนะแต่ว่าก็ลงโทษไม่ได้ ของคุณกายสิทธิ์
Buena chance para la contra.
น่าเสียดายครับเพลงเมื่อ กี้
Solo restan 15 minutos para el final.
ตอนนี้ก็3-1ครับ75 นาที
Recibe con peligro.
เหลืออีก15 นาทีก่อนจะทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับ จะ นับ 2ได้หรือไม่ครับคุณกายสิทธิ์ถ้าได้ตอนนี้
Se toma la cabeza en el banco. El entrenador no lo puede creer cómo se ha salvado de esta.
ถือว่าเรียกโมเมนตัมกลับ มาได้ดีทีเดียวแล้วครับแต่ ว่าถ้าโดนลูกที่4เนี่ยถือว่าอาจจะตกเก็บ
Creyó que de esta no zafaba, ¿eh?
ตกจบ แล้วอย่างแน่นอนแล้วครับแล้วลูกนี้ได้เอ็ดครอสซิ่งมาก็ไปเข้า
Más allá de la excelente salvada, es preocupante la debilidad defensiva, ¿eh?
ซองดีด้าครับผม ครับเลยจะเล่นยังไงลูกนี้ เตะมาที่ฟิลิปลามงชงไปก็สโคป
Mohamed Salah.
ไหลมาเอาแล้วฟิลิปลามหลุด
Cuidado, esta puede ser muy buena.
เดียวมาแล้วเอ็มบัปเป้จะนับ 4ได้หรือไม่ลูกนี้
Puede rematar.
fake shot เข้ามาในแล้วก็ได้ปั่นโค้งๆแต่ติดบล็อกแต่ยังไงลูกนี้เคลียร์มาก่อนแต่เคลียร์มาก็กลายเป็นดีนะครับ
Atención, Mbappé.
แน่
La juega hacia adelante. Es un pase que rompe la defensa.
เอาแล้วมา ที่วินิซิอุสจูเนียร์
Brillante maniobra.
ริมเส้นกราบซ้ายเอาแล้วครับซ้ายมีเติมมีเพื่อนรอข้างในลูกนี้ก็โดนเจี้ยมไปก่อนแม่เล่นยากไปหน่อยพยายามจะเลี้ยงเข้าไปเองนะครับเมื่อกี้
Esto será saque lateral.
แต่ลูกทุ่มก็ได้ฝั่งคุณโชยอีกแล้วนะครับ ทุ่มไกลมาเลยครับโอ้โห เอาแต่โดนตัดไปได้ลูกนี้วินิซิอุสจ่าย มาก็ไปติดจิปิโต้โอ้โห
Está atento y corta.
Anunció el pase y se interpuso bien en la trayectoria.
ถือว่าเป็นฮีโร่เลยนะในเกมรับใน ของวันนี้ของคุณโชเนี่ยจิปิโต้จ่ายแบบ
Pase al hueco.
อ่านเกมได้ดีมากๆเลยครับเอาแต่จ่ายเสียอีกแล้วลูกนี้ได้ใส่ซ้ายมาเหมือนกันยิงโดยลูกแม่นแล้วครับลูกนี้
¡Golazo!
เอาเก็บบอลมาเก็บบอลมาถือว่ามีเวลาครับโดนตอนนี้
Parece que tenemos un final
เหลือช่องว่างเพียงแค่ 1ประตูเท่านั้น
inolvidable.
ดูนะครับภาพช้า จ่ายเสียเองเลยครับฝั่งคุณโชวีล่าครับจ่ายให้โอ้โหถวายพาน
Cuando el contraataque es jugado con inteligencia y velocidad es medio gol.
เลยนะ ได้ใส่ซ้าย หน้ากรอบเข้าไป
Ya no se pueden seguir cometiendo esos errores infantiles en la mitad de la cancha,
ถ้าเคลียร์อาจจะจบไปแล้วนะอาจจะไม่โดนก็ได้
sabiendo cómo maneja la contra este equipo.
ดูนะครับ จะจ่ายให้เน็ตเวทแหละครับแต่ว่าไม่เห็นว่าลูกแม่นนะครับยืนในตำแหน่งที่รอฉกบอลอยู่แล้วกลายเป็นว่าโดนเลยครับลูกนี้ เอาละครับไล่มาเป็น2-3เหลืออีก3นาทีก่อนจะทดเวลา
Todo está planteado para que tengamos un gran final.
จะตีเสมอ ได้หรือไม่จะโดนประตูที่4หรือเปล่า
Están muy motivados, están llevando muy bien la presión,
เอาแล้วลูกนี้จ่ายไปก็ ติดเจเปโต้จะได้เพลนี้ โรเบโตคาร์ลอสงัด
pero tienen que mantener la mente fría para no desperdiciar
มา วินิซุส ตวัดไปครับ ซาร่า เบิร์นกันสั้นๆวันทู
el gran trabajo que vienen haciendo hasta esta fecha.
แต่ตัดบอลได้แล้วครับเอาแล้วครับ ลูกที่ 3 จะมาหรือไม่ลูกแม่นจี้มาแล้วจี้จี้จี้มีเพื่อนรอเบียดบังแย่งชิงกันอยู่ลูกนี้หยุดนิดนึงแล้วก็งัดมาจะได้มงหรือไม่เคลียร์มาก่อน
Lo vio bien, busca el pase. La mete.
ยังอยู่
Está atento y rechaza la pelota.
แต่ยังไม่จบลูกแม่น
La juega hacia atrás.
จะอุ้ยจ่ายไม่แม่นแล้วก็หมดเวลาไปเลยครับสรุปว่าเป็นคุณโชปที่เฉือนชนะคุณกายไปได้คว้า
La orden del árbitro. Se ha terminado el partido. Se ha terminado, amigos,
แชมป์ DB ในซีซั่นนี้ไปครองได้สำเร็จถือว่าเป็นแชมป์ที่สมศักดิ์ศรีเลยครับสถิติก็ห่างพอสมควรเนาะ
la fiesta del fútbol.
แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับคุณโชด้วยนะครับคว้าแชมป์ DB ซีซั่นแชมป์หน้าใหม่ไปครองได้สำเร็จแล้วก็คุณกายนะครับได้รองแชมป์ไปอีกครั้งยังไงก็สู้ได้เต็มที่แล้วนะครับไว้มาลุยกันใหม่ครับผมโอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube DB eFootball เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมแล้วท่านใดที่สนใจสมัครลงแข่งขันก็ติดต่อมาได้ทางเพจที่ขึ้นไว้หน้าจอตอนนี้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ